สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน
สวัสดีครับ เปิดพิสดารพี่น้อง วันนี้ได้เมนูเด็ดอีกแล้ว
เมนูเด็ดมื้อนี้พี่น้อง
เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นเมนูอะไรนะครับผม
พ้อกับเขยหล่าแล้วก็ลุงเท็นพี่น้อง
เมนูเด็ดหากินยากนะครับ
หากินยาก แถวบ้านเฮานี่ยากอีหลี
ครับ
คันแถวบ้านลุงน่ะสิบ่ยากเนาะลุงเนาะ
ครับผม
ถือว่าหาได้ทั่วไป
ใช่ครับ
แต่กระทั่งลาวเฮานี่หายากเติบ พ้อกันในวันที่ 8 เดือนตุลา 2025 พี่น้อง เมนูกะนี่พี่น้องนี่
เห็นพิสดารครับ
เห็นตอนๆ นี่พี่น้องนี่
นี่พิสดารนะครับ
คือกำลังลวกเนาะลุงเนาะ
ครับผม ลวกสุกก่อน
กำลังลวก ลวกให้มันสุกก่อน เพราะว่าเมนูนี้มันสุกยากเด้ คันสิมาเฮ็ดเลย นั่นก็คือ
เมนูอะไรครับ บอกเลย
เมนูลุงสิผัดเอี่ยนพี่น้องเอ้ย
ผม
ผัดเผ็ดเอี่ยน หรือว่าผัดเผ็ดปลาไหล
ครับผม
ผัดเผ็ดปลาไหลพี่น้อง ลงไว้โลด ให้ลุงใส่เองเลย
บ่ได้หั่นหรอ
ที่เหลือใส่ตู้เย็นบ่ เขาเจ้าจีกใส่ซื่อ
ๆ สบายดีก่อนเลย
นี่เชฟผู้ช่วยเฮา
ผู้ซอยหรือผู้สอ
ผู้ช่วย
ตอนนี้เขาสิเริ่มเป็นผู้สอเลยแหละ
เดี๋ยวรอให้มันสักหนึ่งเดือดก่อนครับผม โอ้ย ค่อยพักลง
เอี่ยนนี่ตัวใหญ่เติบนะลุงเนาะ
ครับผม
เอี่ยนมาแต่ในห้วยปังพี่น้องเอ้ย ลุงมินเพิ่น มันลงโต่งเพิ่นสามโตเลย
ของแท้เลยบ่
ของแท้เลย ต้องลวกให้มันสุกก่อนเนาะ
ครับ
โอ้ ไฟเฮาก็แฮงได้การอยู่ ตวดๆ เลย ประมาณจัก 5 นาทีก็คือสิสุกเนาะลุงเนาะ
ครับ ได้อยู่
5 นาทีก็น่าจะสุก
เอาแค่พอดีสุก
แม่น
ถ้าไฟ
เพื่อเฮาไปผัดมันก็เหิงเติบอยู่แล้วเนาะ
ครับ แล้วมันก็จะเละ
มันเละแล้วมันบ่เป็นตากินได้
ใช่ เราแค่เอาพอดีพอดี
มันบ่คือเฮาต้มเนาะ
ครับ ลวกพอแค่มันแข็งตัว ให้มันแข็งตัวก่อน
แม่น
ให้มันดับคาว
อันนี้ก็ถือว่าใกล้สิได้แล้วแหละ
ครับ นี่เราจะได้แล้วเนี่ย
ใกล้แล้วเนาะลุงเนาะ
ผมมันเริ่ม
มันขาวเลยเนาะ
ครับ
มันขาวแล้ว เครื่องเฮาก็
ทางกระดูกนี่ก็แข็งเหมือนกันนะ
แข็งได้ลุง
ครับ
มันตัวใหญ่นี่
ไม่เหมือนต้มนะ ต้มมันต้มจนเปื่อยกว่ามันจะได้ โดย โดนความร้อนเยอะเนาะ
แม่น
แต่นี่ก็หั่นบางแล้วก็โอเคนะ
โอเคอยู่ดอก
ครับ
นี่คือเมนู นี่คืออันเครื่องพี่น้อง อันนี้ซื้อมาแต่ฝั่งไทยพุ้นเลยพี่น้อง แถวลาวเฮาหายาก พริกหยวก อันนี้พริกไทย แล้วก็กระชายบ่
ครับผม กระชาย
กระชาย แล้วก็ใบมะกรูดนี่เก็บมาเพิ่มในสวนเฮา พริกเฮาก็ตำเรียบร้อย
โอเค เริ่มจะ
ได้แล้วบ่ลุง
สุกแล้ว
ได้แล้วก็ลุย
มันขาว
คันได้ สุกนะสุกอยู่แล้วเนาะ
ครับ
เพื่อเฮาผัดอีกก็เติมความร้อนไปอีก
เราจะพักลงนะครับผม ก็จะล้าง เดี๋ยวเรา เพราะเรา เมื่อกี้เราลวกน้ำเกลือไง
ล้างความเค็มออก
ครับผม ต้องล้างความเค็มออก
โดย
ล้างแต่ผ้า
เตรียมเครื่องปรุงมานี่พี่น้อง
เหมือนเราผัดกะเพราอะไร แต่แล้วแต่คนชอบรสจัดขนาดไหน ตัวนี้มันต้องรสจัดหน่อย
แม่น
ถ้างั้นเดี๋ยวมันจะคาว
คันพวกอัน เว้าง่ายๆ พวกผัดแนวนี้เนาะ
ครับ ต้องเน้น
มันต้อง
ออกเค็มนิดหน่อย ถ้าไม่งั้น
เค็ม
เค็มกับเผ็ด ถ้าไม่งั้นมันจะนั่นเลย
กินบ่ได้เนาะ ครับ น้องกินบ่ได้เด้ มันต้องมีแต่นี่แหละรสจัดๆ
ครับผม
จัดทุกอย่างของรสชาติ แบบเผ็ดก็ต้องเผ็ดแน่ได้
ครับผม
ซั่นกินบ่ได้เด้ เว้าง่ายๆ ใช้เครื่องนี่ใส่หลายๆ
ใช่
ให้มันหลายกว่าเนื้อ
ใช่แล้วครับ
อันพวกผัดนี่
น้ำมันคงหาย
พี่น้อง ลง เริ่มแรกต้องน้ำมัน
ครับ
น้ำมันธรรมชาติ
บ่มีนี่ เอาไว้
ว้าย
เอาไว้โลด ไว้โลด
นะคะ
พี่น้อง เครื่องมา ทีนี้บุย รับรองบ่ถึงกับเผ็ดสะใจนะนี่
คันมันอันนั้นก็เอาออกลุงเอ้ย ตำเผื่อไว้ซื่อเด้อ
แล้ว
ใส่ไปโลดเนาะ
รสชาติเลย
เออ คันซั่นมันบ่แม่นเนาะ มันต้องเผ็ดๆ อะไรใด ซั่นมันกินบ่ได้ได้ ผัด ซั่นว่า ซั่นสิว่าผัดเผ็ดปลาไหล มันก็ต้องเผ็ดแน่แหละ เผ็ดสะใจแน่นอนพี่น้องเอ้ย หมากพริกแดงขนาดเลย
โอเค หอมแล้ว เริ่มหอมหรือยัง
ถืกกลิ่นแล้ว ถืกกลิ่นแล้ว
ถืกกลิ่นแล้วเราก็จะใส่เมนูของเราเลย
ใส่อันเจ้าของงานเลย
ครับผม
นั่นก็คือ
ที่เราเอียน พักเรียบร้อยแล้วนะครับ ล้างลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วลงไป
สุกแล้วก็เอียนเฮาก็ได้ โอ้ บัดใส่แบบบ่มีฮอดพริกเนาะลุงเนาะ
ครับ
ธรรมดา ธรรมดา
เพราะว่าเนื้อเยอะอยู่
ผัดปลาไหล
ใส่เอียน ผัดปลาไหลใส่เอียน
คืออะไร
ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยก่อน กันติดกระทะ ติดเนื้อ
หอมขนาดพี่น้อง เตะดังเลยบัดนี้
ครับ โอเคแล้ว นี่ก็ได้ละปรุงเครื่องครับผม
ปรุงเครื่องเลย
ใส่เครื่องลงไป ก่อนนะนี่ รสดี แบบแรก นิดหนึ่ง โอเค มันจะเค็มก็ขายไม่ได้ของแซ่บน้องเอ๋ย
ผงนัว
รส ใช่แล้ว ลงไป แล้วก็ ซอสหอย ไป ก็ นิดเดียวพอแปร่ม ตัดข้าวแล้วก็
เพราะว่าใส่ไปน้ำแล้ว
ครับผมนี่แล้วก็ เพิ่มสีสัน
อาหารสิสุกแล้วข้าวเฮาก็ยังบ่ทันดีดอยู่ น่าสิพอดีพร้อมกันเลย
ครับ
หอมขนาดพี่น้อง หน้าตาเป็นตาแซ่บอีหลี หน้าตาแซ่บๆเลย สามตัวนะลุงเนาะ
ครับผม แล้วต่อไปเราจะเอาเครื่องเคียงของเราลงนะครับ นี่ไงเครื่องเคียง
พริกไทย พริกไทยอ่อน
แล้วก็กระชาย
ใส่หมดเลย บ่ลุง
ครับผมใส่ไปเลยครับผม
มันจังสิหอมเนาะ
ครับ เพราะนี่เราต้องเน้นกระชายต้องเน้นเครื่อง
แม่นเราต้องเน้นเครื่อง
ครับผม
ให้มันตัดข้าวเอาเลยก็ได้
ครับผม
แต่ส่วนหลายคนก็บ่ค่อยกินดอก
อืม
ยำมึงดู <laughs> แซ่บเลย โตโน่กินฮอดกระซาย แซ่บแฮงเพราะว่า
หอม
สันก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมก็ใส่เครื่องเคียงลงไปอีก
พริกหยวก
ครับ
เอาแต่ของเฮานะลุงเอ้ย
ครับ ก็ใบ
ใบมะกรูด ครบบ่บัดนี้ลุง
ครับผมจบ
ครบเลยเนาะ
พิธี เอาแบบง่ายๆเลย นี่ นี่ก็แล้วแต่คนชอบนะว่าจะผัดแห้งหรือว่าผัดนั่น ก็ส่วนมากก็ผัดเผ็ดหรือผัดแห้งกัน
เนาะ มันบ่คือผัดกะเพราเนาะ
ครับ
ส่วนหลายก็ผัดแห้งอันนี้เลย แต่คนมักน้ำก็ใส่
ใช่
เฮ็ดได้หลายแบบหลายเมนู
นี่เราก็จะเติมน้ำสักนิดหนึ่งกันไว้แค่นิดเดียว พอเป็นแค่นิดเดียว แค่นี้ก็พอ
โดย
ครับผม เราก็พักลงได้ครับผม จบ
สุกเรียบร้อยบ่ลุง
สุกเรียบร้อยครับ
สุกแล้วพี่น้อง นี่ โอ้ย แซ่บๆ แซ่บๆ นี่พี่น้อง โอเคลุง โอเค โอเค แซ่บๆ เลย แล้วข้าวเฮาก็ดีพอดี พร้อมกันเลย จบพิธีเท่านี้บ่ลุง
ครับผม เสร็จแล้วครับ ง่ายๆ
เมนูหมดเท่านี้บ่
หมดแค่นี้แหละ
ผัดปลาไหล
นั่นแล้ว
ผัดปลาไหลกับขั่วจิหล่อ
เดี๋ยวทอด
นี่พี่น้อง สองเมนู
น้อยทำอะไร
เอาไข่
ผัดปลาไหลแล้วก็
ไปให้เราด้วยว่า
ขั่วจิหล่อ อันนี้คือบรรยากาศยามค่ำๆ ของบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ก็สิมืดๆ นี่แหละเนาะ ทางก็เลี้ยวหาก็บ่เห็นพอแหละ ความมืด ทางนั้นใครแน่ แสงโซลาร์เซลล์จากในฮ้านเฮา พอเห็นแน่ คันทางใดบ่มีแสงโซลาร์เซลล์ บ่มีไฟโซลาร์เซลล์ก็มืดตึ๊บเลย คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เขยหล่าแหน่เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี